สถานที่ที่คุณเคยได้หรือเปล่าผมกลับมาแล้วครับ เมื่อกี้คือเพิ่งตายไป <laughs> โทษที ไม่เจอ ไม่บ่เจอ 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 หมดอารมณ์ประจอยเลยอ่ะ โอ้ไม่เจอเลยอะ เออ ไหน
Going to meet some kids today. I'm looking for the chump fun.
มันควรได้ตั้งนานละ
I'm going to find
มาคุยกันหน่อย
chubby kids and I'm gonna make them ice cream fun.
Jay, you? What happened the other day? How do you think of jumping with the van running? How? So that was what Charlie wanted to tell me?
เอา ล่ะเร็ว ๆ
Where is he? I mean,
ลิ ส
is
โฆษณา โอเคทุกคนตามผมมา ตอนนี้ผมเจอกับกุญแจแล้ว yes เอาละเปิด ให้ผมมุดรูเข้าไปซะ ไม่ <coughs> งั้นผมจะเอามดมากินคุณ <laughs> เอาล่ะเปิดประตูบ้าน ยอดเยี่ยม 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 เจอจิสเลย เหลือแสดงว่าเหลืออีกหนึ่งอันแล้วตอนนี้ เพราะเราหามาได้2อันแล้ว คุณคิดว่าอีกหนึ่งอันอยู่ไหน ผมคิดว่าอีกหนึ่งอัน น่าจะอยู่ที่สโตร์ หรือไม่ก็ที่อื่น อ๋อฮะใช่จำได้ละ เฮ้ยลิส เธอช่วยออกไปก่อนได้ไหม เฮ้ยลิสเธอช่วยออกไปหน่อย ลิสเธอช่วยออกไปหน่อยฉันไม่อยากจะเล่นใหม่นะ ลิสเธอช่วยออกไปหน่อยได้ไหมลิส ฉันไปต่อไม่ได้ลิส ลิส พักได้ไหม พักไม่ได้ เอาล่ะรอบที่แล้ว <coughs> ลิสฆ่าผม <coughs> เอาล่ะรอบนี้จะไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้นอีกรอบนึงหรอก โอ้ย อืม ตามปกติจะตารางปกติไป โอเคนะเหลืออีกอันนึงละมาอีกอันนึง ผมขอร้องเถอะผมไม่เอาเกมนั้นได้ไหม ไม่ต้องแปลกใจนะที่ผมนำไปที่สวนสนุกผมไปรับชาวลี
Congratulations, Rod, for your 15th birthday.
ยินดีด้วยลอต นี่คือ
Be strong.
วันที่10 อายุ
We heard about the death of Joseph Sullivan.
15 ปีขอให้แข็งแกร่งขึ้น พวกเรากำลังพูดนะ
I wish I could be with you right now, but the Lord requires me here a little more.
ตอนนี้เป็นคำอวยพร เล็กๆน้อยๆสำหรับคุณ ยินดี ด้วยลอตสำหรับอายุ 16 ปี
Congratulations, Rod, for your 16th birthday. Even though I can't come to you,
ฉันก็ อยากจะรู้นะว่า ทำไมคุณยังไม่มาเยี่ยมเลยแต่ว่าฉันต้องการ
you can visit me whenever you want. Don't resent me for not seeing you.
มานะ อย่าลืมไปหรอกว่า
If you knew why I can't go see you.
ฉันไม่ สามารถ เจอเธอได้เนี่ยฉันไม่สามารถไปเจอได้
Congratulations, Rod, for your 17th birthday.
ยินดีด้วยลอสสำหรับอายุ 17 ปีพวกเราอยากจะพูด
Please,
อะไรสักอย่างนึงอะมาเห็นฉันแล้วก็พูดสิ
come see me. I ask you. Congratulations, Rod, for your 18th birthday.
ยินดีด้วยลอสสำหรับ อายุ 18 ปี ยินดีด้วยลอสสำหรับอายุ 19 ปี
Congratulations, Rod, for your 19th birthday, 20th birthday, 21st birthday, 22nd birthday, 23rd birthday, 24th birthday.
ยินดีด้วยสำหรับ 20สำหรับ 21 สำหรับ22 สำหรับ 23 สำหรับ24ยินดีด้วย
Congratulations, Rod, for your 25th birthday.
สำหรับ 25 ปี นี่คือ การส่ง
This will be the last time I write to you.
เขียน ครั้งสุดท้ายแล้วเหรอ
It seems that nothing I say is enough for you to come back to me.
มันไม่มี อะไรเหมือนเดิมมัน ไร้ค่า หวัง ว่านายจะกลับมาหา
Even so,
ฉันนะ
I never stop dreaming of the day you and I meet again.
ฉันไม่อยากจะหยุด ความฝันนี้ในวันนี้
We have so much to talk about.
ฉันอยากจะพบ เธออีกครั้ง พวกเราจะมีอะไร มากมายให้คุยกัน
I want to hug you like when you were 4 years old and you were with me.
เลย ฉันต้องการจะกอด เธอเหมือน กับครั้งตอนอายุ4 ปี
Keep the book I give you as your most precious asset,
กับ เอาหนังสือเล่มนี้หนังสือที่
for I will reveal a secret that only Joseph Sullivan knew.
ล้ำค่านี้เป็น ความจริงของ อันเดียวของโจ
He stole it from me.
เซฟหรือเขาขโมย
But
มันจาก ฉันแต่ว่าฉันให้นาย
now I give it to you, thanks to the fact that more time has passed
และขอบคุณนะที่
I have been able to improve the formula.
ที่ เยี่ยมพาเสร็จไมซัน
You are my son,
ลูกที่ดีที่สุด ของฉัน
and you deserve it all.
และทำลายมัน ให้หมด
I will give you the opportunity to synthesize an extraordinary chemical compound with equal force to create a sparkling sun of life or a moon
ฉันจะให้ทุกอย่าง ที่จะ ทำให้เธอนั้น มันแปลว่าอะไร อ๋อ Moon Full of Death
full of death.
ดวงจันทร์แห่งความ
Warmly,
ตาย
your mother who will always be with you,
วอร์มลี่แม่ของเธอจะยังรออยู่ที่จากซิสเตอร์เมดิล่า
Sister Madeline.
SM สถานีต่อไปสวนสนุก คือ ชาลี นายยังอยู่ไหม ล็อตอยู่แทนอ่ะ มาแล้ว จริงปืนเองติดใส่เลย ขอยืนใช้ปืนหน่อยนะ อีก40 กิโลเมตร ถ้าให้เดานะ คงจะไม่ห่างไกลนั่นตรงนั้นนะ ใช่ไหม บอชัย โอ้โคตรไหนอะ คุณไม่ต้องสงสัยว่าไอ้น้ำมนต์คืออะไร <laughs> ไม่ผมไม่ได้ทำอะไรงั้น นั่นไงผมว่าละ ไม่รู้นะว่าต้องใช้อะไรอ่ะเอา แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมา เอาละถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้ละว่าแล้วต้องได้ ไม่ได้นี่ผมหัวร้อนนะ สำหรับเด็กอายุ12 ขวบไป มา ออกก่อนออกก่อน มานี่รถ5ไปดีกว่า วันนี้เราต้องเอารถนี้ไปใช้ใช่เอารถใช้ ใช้ทำไมเดี๋ยวคุณก็รู้เองครับ ผมไม่อ่านนะมันเยอะมันเยอะแถมผมแปลไม่ออกด้วย พวก คือเหมือนคล้ายๆกับว่าเฮ้ยเจ้าหนูน้อยเอ็งทำอะไรเสียงดังจังอ่ะฉันเห็นแกกำลังเดินเล่นอยู่นะคือฉันเป็นแบบว่าฉันดูที่กล้องอยู่นะ แกต้องการจะเรียกตำรวจใช่ไหม ใช่ ไม่มีทางนั่นไม่ใช่เรื่องจริงฉันเกลียดงานนี้ มันเป็นอะไรที่แย่มากเลยทุกอย่างมันจะดีมากเลยเด็กขอให้โชคดีนะฉันจะไล่แกออก <laughs> เก่าเอาไว้กลับมาเร็วๆนี้ สวัสดีเจ้าเด็กน้อย แกต้องการดีลเหรอ อ๋อบอมาสำหรับรางวัล มันเป็น ฉันเป็นกรรมการ แล้วก็แกต้องไปที่ทางเข้าให้ได้เหรอ พร้อม ไป ไปดิ ไม่ใช่ ใช้ดิ ไปทางไหนอ่ะ ไปทางไหนอ่ะ เอา เก็บ โอ้ย เกมติดบั๊ก เอ้ย โอ้เกม เอ็งพาเรามาที่ไหนเนี่ย โอ้ย เกมบั๊กนี่ บั๊กก็ยังบั๊กสุดเลยนะ เกมนี่เอ้ย
เห็นไหมเนี่ยตลกนะเราอะ เวลตันจะมาตายง่ายๆได้ไง
เลยเลยมา
โอ้โห
ตี
โคตรเท่โคตรตึง
เป็นไงครับความง่ายป่ะครับ
ฟาร์มง่ายชา
นี่
โอ้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ดีมากเลยล่ะข้าจะให้ของรางวัลสำหรับเด็กน้อยตัว อายุ6อย่างนายนะ ว้าวไปไกลๆ เฮ้ขอบคุณมากเลยครับ โอ้ได้แล้ว เอาติดบั๊ก อุ้ย มาถึงพอดีเลย <laughs> ได้แล้ว คือมันปรับแก้เหรอคือมันง่ายขึ้นเลยอ่ะแบบไม่มีเวลาจับอ่ะคือเอาจริงนะเมื่อกี้มีเวลาจำกัดแต่ว่าเกมน่าจะบั๊กแน่เลยพวกบั๊กเพราะโฆษณา ขอบคุณโฆษณาครับ เอาล่ะเราได้สิ่งดีแล้ว เอาล่ะ ไป จบเกมกัน งั้นเงี้ ไขแล้วนะ
Yes!
ใช่ใช่
Oh, thank you.
โอ้ขอบคุณมากเลย นะ
We've come home.
พวกเราจะไปที่บ้าน แล้วพวกเราทั้งคู่
All together.
Hi, you're a great team.
ฮ่าจูดเป็นทีมที่พวกเราเป็นทีมที่ดี
Hi, kids.
สวัสดี เด็ก
Did you think I'm dumb? Huh?
แกคิดว่าฉันโง่เหรอ
Great team.
พูดทั่วทีมที่ดีได้โปรด
No.
<laughs> ไม่ คุณอ่ะ สารเหรอ หยิบมาดิ ไม่นี่ โอ้ไม่นะ <coughs> เดี๋ยวฉันจะกลับไปช่วยพวกนายนะไม่ต้องห่วงหรอก เจ้าสารนี่มีอะไรบางอย่างแปลกไปปกตินะ จากปกตินะ เกมจบและเกมผ่านเกมแล้วครับผมโปรดติดตามตอนไปนะครับพวกคุณสามารถผ่านเกมนี้ได้ให้เรตติ้งเท่าไหร่ดีล่ะแล้วก็อย่าลืมให้คอมเมนต์ด้วยล่ะ จบแล้ว แม้แต่มันจะไม่จบจริงก็ตามเถอะ เอาล่ะ ผมขอปรับเป็นโหมด normal แล้วกันนะครับ รอบนี้ไม่ต้องเล่นนะ แต่ผมอยากปรับเป็นโหมด normal เฉยๆอีกแล้ว โอเคมากันละ เราจะ ลงไปด้านล่างนะครับ คือเอาจริงผมจะเล่นให้จบฉากจบเลยก็ได้นะ แต่ว่าผมทำให้ก็ได้ Home key โยนทิ้งไปได้เลยครับ ไม่ใช้ รอมันตรงนี้ lost item เอาล่ะ ฉันจะทำมัน อันนี้อย่างนี้ ตรงนี้ อันนั้น ฉันต้องกินมันเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ ฉันตัวอ้วนเหรอ ฮะ โอ้ ไม่นะ ฉันตัวอวบ ฉันต้องไปแล้ว อุ้ยมันเหมือนชาลีเลยอะ เอาละอุ้ยอุ้ยโดนอ้วนอุ้ยตัวอ้วนนู่ โอ้ตัวอ้วนขนาดนี้เหรอ ตัวไปก่อน
Oh, what a beautiful
โอ้อะไรน่ะเด็กที่สวยงาม
I have
มานี่สิ ฉันมีของขวัญให้กับนายนะ
That's right.
โอ้
Come a little closer.
นี่มาเข้าใกล้ๆสิ เรียบร้อย ล็อตทำร้ายเรา
I got you. They fall for the same trick every time.
จ่าย แล้วพวกแกล้ม มันก็เหมือนกับที่เดิมทุกครั้งนั่นแหละ <laughs> โอ้แย่มาก คริสต์มาส Developer คีเลลาเลลา ทีม Production อเล็กพาโบลอน อาร์ตอเล็กอาวโล มาลินา ทิกซา จอเซมิ Programming พาบโล ลอน Q&A ขับ Custom Sport มาตา Music ไมเคิลชาวอต Voice บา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  Art Collab เดนิสโอ้ย ไม่ไหวละขี้เกียจละ เหมือนจะเป็นล็อตในตอนโตๆนะครับ เหมือนเขา วางแผนไว้หมดแล้วอ่ะ โห อ๋อ เด็กไอคนนี้คือตำรวจคนนั้นใช่ไหม อ๋อ นี่ไงล็อตตอนเด็กเล่นกับม้าโยกอยู่ แสดงว่า ภาค3มันก็เฉลยทุกเนื้อเรื่องเลยดิ แล้วก็แน่นอนครับ ฉากนี้เป็นฉากสำคัญในเกมนี้ และเป็นตอนจบที่แท้จริงของเกมนี้ แป๊บ เอาล่ะ Eagle Jungle High School Camp ลงแล้วถึงเวลาที่ ฉันรอ
I will finally return with my precious son.
ใน ที่สุดฉันก็จะได้กลับ มาหาลูกที่ฉันรัก <laughs> จบครับ เป็นตอนจบที่ก็โอเคนะ แล้วก็โฆษณาที่แย่มาก อะไรอย่าสนใจโฆษณา โอ้ยมิสบีอะไรเนี่ยไม่เล่น อะไรเนี่ย New Enemy Terry โอหมูตัวใหม่เหรอ เกมมันโคตรจริงเลยว่ะพวกใหม่ใหม่ผมมันไม่จริง เอาจริงนะคือถ้าให้ผม สรุปในเรื่องในภาคนี้ก็มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องรถอย่างเดียวเลยครับ
PD แปลว่าอะไร
คือ ในภาคนี้คือพวกเรา3คนไม่ดีต้องเรียกว่า4คนอะไปช่วยไม้เพราะเนื่องจากไม้คิดว่าลิสนั้นไม่รอดไงคือไม้เป็นจุดเหตุทุกอย่าง ให้ทุกอย่างมันยากขึ้นเพราะไม้คนเดียว ส่วนเนื้อเรื่องก็คือเราต้องไปช่วยไม้ใช่แล้วเราก็ไปเจอกับลิสและชาลี แล้วเราก็ออกไปช่วยลิสกับชาลีสำเร็จ และหลังจากช่วยลิสกับชาลีปั๊บพวกเราก็มาทำการไปหากุญแจเคสไปช่วยไม้ และพอช่วยไม้เสร็จปั๊บใช่ไหม เราก็ทำการ ออกมาจากที่นั่นแต่ว่า พอเราขึ้นรถไปปั๊บ ไม้ได้บอกว่าพวกเราคือทีมที่ดีมากเลยจู่ๆเจ้ารถก็ได้ออกมารถก็มาพูดกับเราว่าทีมที่ดีเหรอป้าน่ะแล้วก็ทำการพ่นน้ำแข็งใส่เพื่อนของเราทั้งหมด3คนแต่ว่าเรานั้นหลบทันและหลังจากนั้นเราก็มากินรถ item และหลังจากนั้นน้ำยาก็ตกลงมานะครับผมเราก็เลยเก็บมาแล้วก็ไปทำรถ item แล้วก็นี่แหละฉากนี้ คุณก็ทำการ อาจจะเดินช้านิดนึงนะอย่าขัดใจเลย ทำไมเธอถึงโดนชู้ขนาดนี้เนี่ยไม่ไหวจริงๆเลยนะ โอ้ยฉันต้องรีบโดนไปแล้วนะสิ ปวดประตู และหลังจากนั้นเราก็จะบอกว่าเด็กที่สวยงามมานี่สิฉันมีของขวัญจะให้ โหมืดซะมืดจริงๆอ่ะ
Come a little.
เข้ามาใกล้สิแล้วหลังจากนั้นไอ้รถก็พ่นน้ำแข็งใส่เรา และหลังจากนั้นรถก็ทำการพูดแบบคำว่าดีใจ
I got
ฮ่าฉันจับพวกมันได้แล้วพวกมันล้มเหลว ที่เดิมๆทุกครั้ง <laughs>
PD แปลว่าอะไร
โอ้แล้วก็โฆษณาเหมือนเดิมครับโอ้โหแย่มาก
OPD
และหลังจากนั้นขึ้นเครดิตเป็นงานศพของพ่อที่ตายไปแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็น Developer ซึ่ง ฉากที่ผมปรับเป็น Extreme ก็แล้วก็เป็นล็อตที่มันยืนดู ร้านของพ่อนะครับซึ่ง end credit มันแย่ไปหน่อยเพราะเนื่องจากว่า Extreme Mode อะนะ นี่คือล็อตไปดูที่รถไฟนะ9ถึง3 แล้วก็อันนี้เป็นฉาก engineer นะครับ รถเดินมาเหมือนคล้ายๆกับในโรงรถภาคแรกครับผม และหลังจากนั้นเขาก็ไปทำงานที่ cafeteria นะครับผม นี่คุณตำรวจ ที่ถูกจับที่เป็นเสื้อผ้าอยู่ในภาคแรกนะ และอันนี้ก็คือหนังโรงหนังคือเหมือนเขาเป็นคนทำความสะอาดเขาน่าจะมารับเหมาทุกอย่างเลยนะ แล้วก็ภาพนี้ก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับคุณตำรวจได้ลูกนะครับ แล้วก็รถกำลังมองดูอยู่ที่น่าจะเป็น parking ที่เราไปเจอกับชุดคุณตำรวจนะครับผม แล้วก็เป็นรถตอนเด็กกำลังถือเป็นตุ๊กตาม้าสีเหลืองกับสีฟ้าอยู่นะ ก็เป็นตอนจบที่โอเคเยี่ยม และหลังจากนั้นก็จะตัดฉากไปที่แคมป์ใช่แคมป์ แล้วเลิกขายภาพดันได้ไหมพวก พอดีเลือกผิดโหมดอะ <laughs> อยากรู้เฉยๆว่าโหมดนี้เป็นไงอะที่เราไม่ได้เหรอ แล้วก็ตัดมาที่ Eagle High School นะครับแคมป์ จบไปแล้วสำหรับตอนที่ภาคที่3นะครับของไอติมนะครับ ภาคที่5จะมาเมื่อไหร่ก็รอชมนะ แต่ไม่น่าจะเร็วๆนี้เพราะเนื่องจากว่ามีสอบด้วยนะครับ เอาเล่นว่าในวันนี้ก็ขอจบไว้ก่อน ภาค5น่าจะมาในอีกหลายเดือนไม่ก็อีกหลายอาทิตย์อะแต่น่าจะไม่ได้เล่นในเร็วนี้สำหรับคนที่รอภาค5ก็รอไปก่อนแล้วกันนะครับ หรือไม่ก็กดไลค์เยอะๆ เดี๋ยวผมจะได้ทำให้เร็วๆนะครับผมสำหรับนี้ขอตัวลาก่อนนะครับบ๊ายบาย